สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะข่าวพยากรณ์อากาศมื้อนี้นะคะ วันพฤหัสที่ 29 กรกฎาคม 2564 ในช่วงบ่ายค่ะ พี่น้องคะอีสานบนของเฮามื้อนี้นะคะ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เป็นบางแห่งบางจังหวัดเท่านั้นค่ะ เฮาไปดูตัวแปรกันมื้อนี้ค่ะ ค่ะ เฮามาดูนะคะ แผนที่ความกดอากาศมื้อนี้นะคะ พี่น้องก็จะเห็นว่ายังคงมีร่องมรสุมนะคะ ที่พาดผ่านประเทศพม่า ประเทศลาวตอนบนนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะคะ บริเวณอ่าวตังเกีย แถวเวียดนามตอนบนนะคะ พี่น้องคะ รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดนำความชื้นในช่วงฤดูฝนนี้นะคะ ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงอยู่ค่ะ แบบนี้นะคะ ภาคอีสานตอนบนของเฮานะคะ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่ในบางแห่งบางจังหวัดค่ะ ดูเมฆกันต่อนะคะ การก่อตัวของเมฆก็จะเห็นว่ามีแถบขาวๆของเมฆนะคะ อยู่แถวจังหวัดสกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์นะคะ แล้วก็เมฆที่ปกคลุมท้องฟ้าอีสานบนของเฮานะคะ ก็จะมีเมฆเป็นบางส่วนในบางจังหวัด แล้วก็มีเมฆเป็นส่วนมากหรือว่าส่วนหลายปกคลุมท้องฟ้าค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นของเฮานะคะ จะเห็นว่าอีสานบนนะคะ ก็จะมีฝนนะคะ ฝนเล็กน้อยนะคะ ซึ่งปริมาณฝนก็ตกบ่หลายนะคะ อยู่แถวจังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ขอบๆของเลยนะคะ รวมถึงสกลนคร นครพนมนะคะ ทางตะวันออกพุ้นค่ะ ส่วนเรดาร์สกลนครนะคะ พี่น้องก็จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนนะคะ ขนาดเล็กนะคะ แต่ว่ามีหลายกลุ่มนะคะ อยู่ทางประเทศลาวนะคะ ก็จะเห็นว่าคาดว่ากลุ่มฝนนี้ก็จะเกิดแถวจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนมต่อไปได้ค่ะ ค่ะ อีสานบนของเฮามื้อนี้นะคะ คาดว่าจะมีฝนแล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะคะ เกิดขึ้นได้ร้อยละ 30 ของพื้นที่นะคะ ส่วนหลายได้แก่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และก็นครพนมค่ะ โดยตอนบ่ายอุณหภูมิมื้อนี้นะคะ บางพื้นที่กะบ่ค่อยฮ้อนปานใด บางพื้นที่กะอากาศฮ้อนอยู่ค่ะ อยู่ที่ 32 ถึง 35 องศาเซลเซียสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะคะ อยู่ที่ 24 ถึง 26 องศาเซลเซียสค่ะ เฮามาดูรายละเอียดกันแต่ละจังหวัดนะคะ คาดว่าบ่ายๆมื้อนี้นะคะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ 35 องศาเซลเซียส ได้แก่จังหวัดหนองคาย อุดรธานีนะคะ ซึ่งแล้วก็จังหวัดเลยค่ะ ส่วนมื้ออื่นเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาเซลเซียสนะคะ ได้แก่ที่จังหวัดเลย แล้วก็จังหวัดนครพนมค่ะ ค่ะคาดการณ์7มื้อข้างหน้านะคะ สภาพอากาศนะคะ จะเห็นว่ายังคงมีฝนตกได้อยู่นะคะ แต่ว่าพื้นที่กะบ่หลายปานใดนะคะ อยู่ที่ 30 ถึง 40 ของพื้นที่นะคะสำหรับอีสานบนเฮานะคะ ส่วนอุณหภูมิกะบ่ฮ้อนปานใดนะคะ อยู่ที่สูงสุดก็อยู่ที่ 35 องศาเซลเซียสทั้งสัปดาห์เลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้อีสานบนของเฮานะคะ ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้อยู่บางจังหวัดนะคะ ส่วนหลายก็สิมีน้ำแน่อยู่แถวจังหวัดบึงกาฬนครพนม สกลนคร และก็จังหวัดหนองคายค่ะ ส่วนจังหวัดอื่นๆก็มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยได้ค่ะ ค่ะกลับมาติดตามกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในมื้ออื่นนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน